ตัวแทนกับ Extra แตกต่างกันอย่างไร โอ้โหคำถามนี้เยอะมากๆค่ะ ตัวแทนนะคะกับ Extra หนึ่งเลยสิ่งที่แตกต่างคือกำไรค่ะเนาะเนาะเลยค่ะทุกคนคะอย่างสมมตินะคะครูยกตัวอย่างนะคะ สินค้าของเราเนี่ย Extra เนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ยเราจะได้กำไร สองร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อใบนะคะ อย่างที่บอกเนาะ Extra ไม่ได้ลงทุนนะคะ และตัวแทนเช่นกันค่ะ ถ้าวันนี้เราเป็น Extra และ หนึ่ง เดือนค่ะ เราขายกระเป๋าดักซับได้ สาม ใบ แล้วก็เป็น เอ็ก ตัวแทนโดยอัตโนมัติ แต่กำไรเราจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยค่ะ จาก สองร้อยห้าสิบเก้า บาท มันจะขึ้นเป็น ห้าร้อยสี่สิบ บาท เห็นไหมคะกำไรก็แตกต่างกันแล้ว ที่สำคัญค่ะ ข้อ สอง สิ่งที่แตกต่างคือการเรียนรู้ค่ะ Extra จะได้เรียน สิบหก หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์เพียงแค่คอร์สเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเป็นตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนของ TSW นะคะ เราจะได้เรียนนะคะ นอกจาก สิบหก หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์แล้ว เรายังได้เรียนคอร์สปั้นคนรากหญ้าหนึ่งค่ะ คอร์สนี้นะคะเจ๋งมากๆค่ะสำหรับคนที่ไม่มีทุนอย่างเรา หรือเราเป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว แต่เราอยากเรียนพื้นฐาน เราไม่เป็นงานออนไลน์เลย เราไม่รู้ว่าเริ่มต้นแบบไหน ปั้นคนรากหญ้าหนึ่งนะคะ ตอบโจทย์ให้สำหรับทุกคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่แน่นอนค่ะ คอร์สที่สองที่เราจะได้เรียนสำหรับตัวแทนอีกนะคะ คือปั้นคนรากหญ้าสองค่ะ คอร์สนี้นะคะ เจอปั้นคนรากหญ้าหนึ่งแล้วว่าว่าสุดนะคะ เจอปั้นปั้นคนรากหญ้าสองยิ่งโคตรเจ๋งค่ะ และ advance มากขึ้นค่ะ มันจะเป็นเนื้อหาต่อเนื่องกันค่ะ ถ้าเราได้เรียนต่อเนื่อง โหครูเชื่อเลยว่ากำไรหลักหมื่นมันง่ายมากกำไรหลักแสนโคตรง่ายเลยนะคะ และข้อสามนะคอร์สที่สามคอร์สที่สามที่เราจะได้เรียนคือ สอนสร้างรวยด้วยผู้นำตัวจริงครูต้องบอกแบบนี้ค่ะ ผู้นำตัวจริงคือคนที่สำเร็จจริง คนที่จับกำไรจริง คนที่จับกำไรหลักแสนจริง คนที่จับกำไรหลักล้านจริง เขาทำกันอย่างไร เราจะได้เรียนคอร์สนี้ค่ะอ่าสำหรับคนที่เป็นตัวแทนนะคะ ที่สำคัญค่ะ ข้อสี่ มีอีกเหรอครูมีค่ะสำหรับคนที่อยากเพิ่มการตลาดให้กับตัวเองคือยิง ad โฆษณาอ่าในระบบมีค่ะทุกคนค่ะ ในระบบมีนะคะ ให้เรายิง ad ขั้นพื้นฐานมีเพิ่มอีกเหรอคะ ใช่ค่ะ เราได้เรียนฟรีนะคะ ต้องบอกแบบนี้คนที่เป็นตัวแทนได้เรียนฟรี ไม่ได้เสียค่าคอร์ส ไม่ต้องเสียค่าคอร์สอีก โอเคไหมคะ และที่สำคัญค่ะ ยังมีอีกเหรอครูมีค่ะ คอร์สที่ห้านะคะ คือคอร์สจับมือขายจับมือขยายด้วยผู้นำตัวจริงค่ะอ่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเน้นสอนขายเลยทุกคนค่ะ สอนขายไม่พอสอนขยายทีมงานอีกหาทีมงานมาจากไหนอ่าหาทีมงานมาได้ยังไงคนอย่างเราสามารถเป็นแม่ทีมได้หรือไม่ คอร์สนี้ให้คำตอบกับคุณค่ะครูบอกเลยว่าอันนี้แค่เป็นตัวแทนธรรมดาปกติปกติทั่วไปนะ คิดดูสิว่ามันสุดยอดมากแค่ไหน ดูสิที่สำคัญนะคะ คนที่สมัครกับครูนับตังอย่างที่บอกค่ะว่าครูนับตังเป็นพี่เลี้ยงให้นะคะ เป็นพี่เลี้ยงให้พวกเราอยู่แล้ว และที่สำคัญก็คือครูจะไม่รอดคนเดียวค่ะครูจะพาพวกเราสำเร็จไปด้วยกันโอเคไหมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ